สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ครัวลุงพุทธได้สั่งทุเรียนมานะครับ ลูกนี้สามโลสี่ทุเรียนหมอนทองนะครับ นี่ เรามาฟังเสียงกันเลย ว่า มันสุกหรือยัง นี่ นี่ครับ ถ้าทุเรียนสุกมันจะดังปุ๊บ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 แบบหลวมๆนะครับ นี่ ทีนี้เราไปเช็คกันเลยนะครับ วิธีเช็คนะครับ ปาดเป็นสามเหลี่ยมเลยครับนี่นี่ครับ แล้วเราก็ชุบออกมานะครับ อย่าเพิ่งอันนั้นนะครับ แล้วเราก็กดดูว่าเนื้ออันนั้นหรือยังอ่าอันนี้เป็นเนื้อห่ามนะครับ เนื้อห่าม ถ้าใครชอบแบบนุ่มๆวันนี้นะครับ ก็พรุ่งนี้เช้านะครับ เนื้อจะนุ่มนะครับ ทีนี้อ่าไปดูการปอกกันเลย วันนี้ลุงพุทธไม่ทำครัวแล้วจะมาปอกทุเรียนมาผ่าทุเรียนครับนี่ครับกรีดเลยครับกรีดตรงกลางคูเลยนะครับนี่ทุกคูเลยนะครับนี่นี่ <laughs> ใครสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ปอกทุเรียนที่ผ่าทุเรียนไม่เป็นนะครับนี่แต่เราต้องผ่าทุเรียนให้กินได้เอ้นะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ลูกนี้นะครับสามโลสี่ไม่ต้องรีบร้อนครับนี่ได้ออกกำลังกายไปด้วย นี่ครับทุเรียนหมอนทองระยองนี่ครับนี่ครับนี่ เป็นไงครับ นี่ปุ๊บนี่อ่า ทีนี้อันนี้คือปิงมันนะครับปกติ อันนี้ไม่ได้ป้ายป้ายน้ำยานะครับลูกนี้นะครับ เจ้าของสวนอ่าน้องรู้จักกันนะครับตัดแล้วก็ น่าจะประมาณสามวันนะครับแล้วเขาส่งมาให้นะครับปกติขั้วปิงตัวนี้จะหลุดนะครับนี่เห็นไหมครับ แต่อันนี้มันยังไม่หลุดเพราะว่ามันยังไม่ได้ป้ายน้ำยาแต่มันสุกแล้ว นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับเราก็ตามภูเลยครับ กรีดตามภูตามร่องเลยนะครับนี่ ใครๆก็ทำได้นะครับนี่แต่บางคนทำไม่เป็นก็ไม่ได้กินนะครับ นี่ครับตามภูเลย นี่ครับนี่ ตามภูเลยครับ แล้วพ่อค้าเขาจะไวนะครับเพราะเขามืออาชีพ แต่เราเรานานๆปีละครั้ง <laughs> นะครับปีละครั้ง เห็นไหมครับ นี่เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็แทงไปเลยครับ นี่ ให้มันทะลุไปก่อน นี่นะครับ ครับ ถ้าพูแรกออกนะครับทีนี้มันก็จะง่ายขึ้นนี่นะครับนี่ เห็นไหมครับออกมาแล้วนี่ ครับ อันนี้เราก็บิดเลย นี่ครับ บิดเลยครับ นี่ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับนี่ โอ้โหลูกนี้ แหมเห็นไหมครับ ได้ทั้งหมด ให้ ภูใหญ่ๆ นะครับภูใหญ่ หนึ่งภู สองภู สามภูเห็นไหมครับภูใหญ่ นี่ นี่ครับ นี่ ห้า เห็นไหมครับ ลูกนี้นะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกภูนะครับสามภูใหญ่ ทีนี้ เราจะทำไง แต่หมอนทองนะครับมันจะง่ายนะครับมันไม่ค่อยห่วง ถ้าถ้ามันห่วงไส้ นะครับปกติมันจะห่วงไส้มันจะติดไส้นะครับ ครับครับบิด ถ้าเกิดว่ามันนั้นเราก็นะครับ ชบ ตัดหัวตัดท้ายก่อน นี่ครับ หัวตัดท้าย นี่ครับ แล้วก็ปาดไส้อ่าไส้กลางเลย นี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นไร นี่ นี่ครับแล้วก็ บิดเลยครับ มันจะไม่สวย นะครับบิด นี่ครับเห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวมันออกไม่สวยแห่เลาะหน่อยครับ นี่เห็นไหมครับนี่ ทุเรียน นี่ แล้วเรามาดูพิสูจน์กันว่าทุเรียนแก่ไม่แก่นะครับเห็นไหมครับ เราดูที่สีเม็ดครับเห็นไหมครับนี่ เป็นสีเม็ดสีน้ำตาลเลยครับนี่ครับ สีน้ำตาลเลยนะครับอันนี้แก่แล้วจะอร่อยมาก หนึ่งภูแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราไปภูที่สองกัน เสียดาย อืม เลาะข้างเดี๋ยวมันติดไส้ ติดไส้ ติดไส้จริงๆนี่ครับ ทำไงจะไม่ให้ทุเรียนติดไส้นี่ครับกรีดเลย เอามีด นี่ครับ นี่ครับนี่ นี่ไงครับนี่ นี่ครับนี่ อืมอร่อย ภูที่สาม นี่ครับ นี่ เหมือนกันลูกนี้ นี่ครับ นี่ ว้าว จะติดไส้นิดนึง นี่คนปอกก็หิวแล้วครับ อืม อร่อย อันนี้กรอบนอกนุ่มใน กำลังดี นี่ไงครับ จุ๊บ นี่ อืม สามภูแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ไปภูที่สี่ อ่า ภูที่สี่ ไม่ใช่ภูลังกานะครับ แน่ภูทุเรียน นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ อร่อย นี่ครับ ดูเม็ดมันครับ แก่หรือไม่แก่ นี่ครับ นี่ต้องดูทุเรียนนี่ครับ ถือว่าแก่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จะหวานอร่อยมาก อืม อืม หมอนทองเนื้อเยอะ อร่อย นะ นี่ครับพี่น้อง ว้าว นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่ คู่สุดท้าย คู่สุดท้าย ของลูกนี้ นี่ครับ แมว เห็นไหมครับ เล็กพริกขี้หนูนะครับไม่ใช่ธรรมดา <laughs> กลึบนี่ถ้าเราจะให้มันสวยๆนะครับแน่ นี่ครับ มาโอ้โห นี่ครับ กองเปลือกทุเรียน อันนี้คือหมอนทองนะครับฝั่งนี้อันนี้คือชะนีเอชะนี นี่เนื้อ อันนี้ชะนีห่ามนะครับไม่ใช่เละ นะครับ ไม่ได้เป็นอ่าชะชะนีไอ ทำน้ำนะครับ กำลังห่าม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับด้วย ทุเรียนสองสายพันธุ์นะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวลุงพุทธด้วยครับ